ค่ำแล้วมืดเปิดหูตาเลย หัว สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีสุขทุกคนเด้อจ้า อย่าเอาใส่หัวลูก งัว ลุงน้องกรได้ลูกอีแล้ว อีดำเนาะ หอมขอดู ขอจิน ไป บ่มีไผไปแล้ว บ่มีเพิ่นไป ไปสิไป จักละ ให้แม่จับมา ให้พ่อมา ไป จูงมา
ไปเด้อ สบายดีพี่น้อง
เชือกปลาดำเด้
อ บักหล่าสิไล่บ่ ดึงใกล้ๆเลยลูกมันสิไป
ข่อยดึงเจ้าไล่ มา มา บักหำ ให้พ่ออุ้มเด้ แม่บ่ได้อุ้มเด้ มากูอุ้มทั้งดึงคนบ่ ดูเฮ้ย จะเบิ่งเกิบดูซะ
บ่ได้ตัวหนึ่งเอาตัวหนึ่ง
แม่นน่ะดำเสื่อง แม่นน่ะดำเสื่อง
บ่เห็น
อ่ะ พ่อจุ๊บ แม่ดึงมา
ให้แม่ดึง ให้แม่
แม่สิดึง แม่สิดึง
เอาไปไล่ เอาไป เอาไปไล่
รถได้เลย
ให้บักหำนี่ย่างนำแม่ซะ พ่อสิเสียสละอุ้มเอางัวซะ
จะสิอุ้มเอางัวบ่
ซั่นมื้ออื่นก็บ่ฮอด
แล้วเฮ็ดได้ได ลูกมันได้ซะ
ก็นั่นแหละ อุ้มเอาลูกมันน่ะแหละ
แม่มันนั่น
ก็เจ้าก็ปะไปโลดแหละ ไล่ไปโลดแหละ
มันสิแล่นนำเจ้าอยู่บ่
มันก็สิไปอยู่ติ เอาลองเบิ่ง
มา ลองไล่เบิ่งดู
ดึงแล้ว
มันก็ย่างหั้นแหละ
มันกินนม มันบ่ได้กินขนม
โอ้ย มันก็
น่ะ มันได้สิไป งัวมันยังน้อยก็ได้
เจ้าสิอุ้มได้อยู่
ได้
มา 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 อุ้มเอาซะ
หลายย่างไปกับแม่เด้อ
จะลองอุ้มลูกเลยให้มันแล่นนำเนาะ มันบ่ซนดอกเนาะ ฮอดเฮือนเลย พ่อเพิ่นก็สิไปเยืองบัดนี้ ให้ป้าดำเผา พ่ออยากไปเยือง พ่ออยากไปเยืองตั๊กแตน ปุ้ย อากาศร้อนเลยพี่น้องตอนนี้ โอ้ย โอ้ย คนแข็งไง ช่าง เฮ็ดหยัง ແຊບບໍ່? ແຊບບໍ່? ເຮັດຈັ່ງໃດ? ເຮັດຈັ່ງໃດ?
อร่อย
อร่อย ຂອບໃຈຂ້ອຍແດ່. ຂອບໃຈແມ່ ຂອບໃຈແມ່ເລັວໆ. ຂອບໃຈ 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 ຂອບໃຈ. ນົມເບິດແລ້ວລູກ. ນົມເບິດແລ້ວ. อันหนึ่งไม่พอ อันสองใช่ไหม อันที่ 6 ມັນ ຖ້າຈົນ 11 ໂມງເທື່ອຈັ່ງກິນນົມ. ເຮັດຈັ່ງໃດລູກ ເຮັດຈັ່ງໃດ? ຫຶ? ເຮັດກ່ອນ. ເຮັດຈັ່ງໃດເອົາ? ເຮັດຈັ່ງໃດເອົາ? ທຸ ເວົ້ານຳ. ຂອບໃຈ ຂອບໃຈ. ຂອບໃຈໄດ້ໄໝ? ໄປກິນໄຂ່ນຳປ້າດຳບໍ່? ແຊບບໍ່? ແຊບ. ກິນນົມໃຜ? ກິນນົມຫຳ. ສັ່ງດິ. ແຊບບໍ່ນົມ? ນອນເດີ້ບາດນີ້ເດີ້. ຢ້ານກັດແກະ ກັດຫຳນີ້.
ຢາກແກະນົມ. ແກະນົມ.
ຢາກແກະຫຳເພາະ.
ແມ່
ຫຶ?
ແມ່.
ຫຶ? ຫຼັບຕາ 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 ຄັນຢ້ານນະ. ນີ້ແມ່ຫຼັບນະ. ນີ້ກໍຫຼັບເດີ້.
ບໍ່ຫຼັບ ບໍ່ຫຼັບ.
ເພາະໄປເຍືອງ. <coughs> ເພາະໄປເຍືອງ. ໂດຍ ໂດຍ. ເພາະໄປເຍືອງຕັກແຕນ. ເພາະໄປເຍືອງຕັກແຕນ. ຫຶ?
นอนบ่หำ หลับตา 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 หลับตาเด้อ ขยัน ไดโนเสาร์เด้อ หึ หึ มันสิกัดหำเจ้านี่แหละ มันสิกัดหยังหำเพาะ
โ
อ้ย อย่าดื้อ ดื้อบ่ ดื้อบ่ อย่ายกแข้งยกขาติลูก ยับขึ้นนอนบ่อนเจ้าพุ้น ไป ไป หึ มาพี้ มาพี้ มาเล่นนำกัน หายน้อง หัวสักได้หน่อย ตีนสิผ่าทางนี้ หัวโดน หัวโดน มาโดนนี่ก่อน